สวัสดีครับ SR ครับ สติมาปัญญาเลิศเกิดผลงานครับ เข้าสู่กิจกรรม COP สัปดาห์ที่ 4 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้มีการนำคลิปวิดีโอที่พวกเราทำกันมาเนี่ยครับไปปรับปรุงพัฒนาอย่างไรบ้าง ยังไงหลังจากจบคลิปนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็แชร์กันบ้างแล้วกันนะครับ
ถ่านกับเพชรสร้างด้วยต้นทุนเดียวกันคือคาร์บอน คาร์บอนที่ไม่ได้ผ่านแรงอัด แรงกดดันอะไร อยู่ตามธรรมชาติก็จะกลายเป็นถ่าน ในขณะที่คาร์บอนที่ผ่านแรงอัดอย่างหนักเป็นเวลานานๆ คาร์บอนที่สามารถผ่านออกมาได้ โดยไม่แตกไปเสียก่อน ถึงจะกลายเป็นเพชร เราถึงได้ยินว่าเพชรจริงๆมันแข็งมาก เหตุที่มันมีค่ามหาศาลก็เพราะความยากนี่เอง ชีวิตคนเราก็คล้ายกันกับเรื่องถ่านกับเพชร ชีวิตแบบถ่าน เช่น คนที่รักสบายอยู่ไปเรื่อย เมื่อไหร่มีแรงกดดันแทนที่จะสู้ ก็บ่นว่าแล้วก็หนีไป ตั้งเป้าชีวิตแบบต่ำๆ ทำยาวๆ ไม่สนใจเรียนรู้ ไม่อยากพัฒนา เป็นน้ำเต็มแก้ว รู้ไปทุกเรื่อง แต่ไม่เคยทำจนสำเร็จสักเรื่อง ชอบพูดมากกว่าชอบทำ คิดเยอะ ส่วนใหญ่ก็ลบมากกว่าบวก โทษไปได้หมดทุกเรื่อง ยกเว้นอย่างเดียว คือโทษตัวเอง ผลสุดท้ายก็ไม่เคยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ชีวิตแบบเพชร คนกลุ่มนี้มองตาก็เข้าใจได้ เห็นเรื่องที่ต้องผ่าน เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง พูดน้อย ทำมาก ไม่ล้มเลิก เกาะติด ภาคเพียร ยอมแลก อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไม่ท้อ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อารมณ์ประมาณนั้น ขณะที่หลายคนมองว่า คนกลุ่มนี้ลำบาก เขาเองกลับไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้น ใครบอกว่าชีวิตไม่มีทางเลือก คำคำนี้ได้ยินในถ่าน แต่จะไม่ผ่านไปในเพชร หลายคนรอชะตาฟ้ากำหนด รอความโชคดี รู้หรือไม่ว่าความหมายของคำว่าโชคดีที่แท้คืออะไร โชคดีเท่ากับโอกาสบวกการเตรียมพร้อม ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะไม่ใช่โชคดี แต่เป็นฟลุก ซึ่งในชีวิตหนึ่ง การรอคอยอาจจะไม่ได้มา แม้จะได้มาก็รักษาไว้ไม่ได้ ชีวิตคนเราสั้นนัก วันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมาก ปีหนึ่งหนึ่งก็แวบๆผ่านไปอีกปี ถ้าแต่ละปีที่ผ่านเป็นถ่านหมด สังเกตจากทำเรื่องเดิมๆ พูดเรื่องเดิมๆ อยู่แบบเดิมๆ แต่หนักและแย่กว่าเดิม เอาใหม่ ตั้งเป้าความฝัน พยายามทำ เมื่อไหร่ที่รู้สึกลำบาก ต้องเหนื่อยหนัก ให้ดีใจร้องชัยโยเข้าไว้ ใกล้เป็นจริงแล้ว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้แล้วมีกำลังใจจงแชร์ออกไปและเป็นดั่งเพชรทุกท่านนะครับ ว่าแต่ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์
โอเคครับ ตอนนี้มันเข้ากับสถานการณ์มาก ๆ เลยครับ ก็เดี๋ยวฝากงั้นคอมเมนต์ตามอาวุโสเหมือนเดิมครับ
ครับผมเป็นคลิปที่ดีอะครับมันเป็น สิ่งที่ให้เราสามารถที่จะมองเห็นว่าเราควรจะต้องเลือกแบบไหนทำแบบไหนมันถึงจะประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ครับ
เป็นคลิปที่ดีครับ เพชรแท้ต้องอย่าไปกลัวกิ้งกับพวกกวดครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ต่อไปครับ ตามอายุครับ
เพชรแยะดีค่ะ ก็อยากเป็นเพชรบ้างค่ะ ตอนนี้ยังดูเป็นกรวดอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมองเห็นว่าเพชรกับถ่าน มีคุณค่าเท่ากัน อยู่ที่ว่ามันจะไปอยู่จุดไหน ยกตัวอย่างนะผมอยู่บนผมเคยออกค่ายอาสาบนดอย ถ้าเอาเพชรกับเอาถ่านไป ผมเลือกเอาถ่านครับผม เพราะไม่มีไฟครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้พี่ต้นเป็นคนเอาถ่าน <laughs> ของออฟนะคะ วันนี้นอกจากเราจะเป็นเพชรที่แข็งแกร่ง เราต้องเป็นเพชรที่ผ่านการเจียระไนแล้วที่มันมีมูลค่ามากกว่าเพชรธรรมดาค่ะ ขอบคุณคลิปดีๆค่ะพี่ป๊อก
โอเคครับ จากที่เพื่อนๆได้กล่าวมาก็มีมุมมองที่หลากหลาย ครับ ก็เรื่องเดียวกันก็มองที่แตกต่าง แต่ในคลิปนี้มันค่อนข้างเข้ากับสถานการณ์ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างทั้งรอบตัวเราทั้งสังคมของเราครับ มันค่อนข้างจะ เยอะมากๆ ก็ยังไง ก็ลุยกันแล้วกันครับ โอเคทำตัวให้เป็นเพชรแล้วกันครับ โอเคครับ จะมีแชร์คลิปเกี่ยวที่ก่อนหน้านี้ไหมอะที่บอกว่าเอาอะไรไปทำบ้างอะมีไหมไม่มีใช่ไหมมีป่ะ ที่เราเอาอะไรไปทำปรับปรุงบ้างอะ โอเคไม่มีงั้นจบเลยดีกว่า โอเค